เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่2ส่องประเด็นร้อนนะครับส่องประเด็นร้อนวันนี้ เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่เดลินิวส์ออนไลน์อาจารย์ตั้งประเด็นไว้วันนี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแบบนี้อาจารย์ตั้งหัวข้อไว้ว่าบ้านเมืองในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ หลายคนตอนนี้นะครับก็เกิดภาวะวิตกกังวล หลายคนก็อาจจะลิงโลดดีใจนะครับหลังจากที่นะครับมีการแถลงผลโพลออกมา ก่อนที่จะ มีการห้ามนะครับ7 วันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาห้ามแถลงผลโพลคือทำได้แต่ห้ามแถลงหลายคนก็ทำไว้แล้วก็คงจะแถลงหลังเลือกตั้ง คราวนี้อาจารย์มาคุยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงว่าบ้านเมืองในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับมันจะเป็นอย่างไรไปรับฟังมุมมองอาจารย์กันครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์วันนี้หัวข้อโดนใจมากเลยอาจารย์สอดคล้องกับสถานการณ์ ต่อของบ้านเมืองก่อนที่จะมีตั้งเลยครับอาจารย์
ครับก็เราก็คุยกันมาต่อเนื่องเป็นระยะนะครับก็เพราะว่า เราก็อยากจะให้ ทัศนะให้มุมมองให้ข้อมูลที่ควรจะได้พิจารณากันถึงความเป็นมาความเป็นไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะฮะ อื่นๆนั้นก็การขับเคี่ยว แล้วก็เพื่อที่จะชิงชัยเข้าสู่การมีอำนาจรัฐ การ หาเสียงการดำเนินการอะไรต่างๆ ก็เป็นหน้าที่ของ นักการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองแต่ละพรรคนะครับซึ่งตรงนั้นเราก็สังคมก็รับทราบกันอยู่แล้วมีการวิเคราะห์เยอะแยะอยู่แล้วแต่ทีนี้ผม ก็อยากจะมาคุยกันเรื่องดังที่คุณสุพันธ์ได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับว่าบ้านเมืองไทยในห้วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย คือรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 นั้นน่ะ ก็เป็นรัฐธรรมนูญ ที่ คลอดมาจาก สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับแล้วก็มีคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ2ชุดด้วยกัน นะครับ แล้วก็ในที่สุดก็ได้มีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ครั้งแรกเมื่อปี 2562 แล้วก็นี่ก็
ครับ
2566 ก็มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ใน เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะครับเกี่ยวข้องกับประชาชนไม่มีนะฮะ
ฮะ
ก็จากบัตรใบเดียว เขาก็อยากจะได้เป็นบัตร2ใบกลับไปสู่ที่เดิม
ครับ
ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งก็ มันก็คงจะมี ผลที่แตกต่าง บางสิ่งบางอย่าง มันก็อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็คิดว่านะครับว่า
ครับ
การเมืองเราเข้ามาถึงจุดนี้แล้วมันล่อแหลม เพราะว่าฝ่ายที่เคยเป็นฝ่ายค้านนั้น
ฮะ
แต่คนที่เคยเป็นฝ่ายค้านนี่เมื่อก่อนเคยเป็นฝ่ายรัฐบาลนะฮะ
ฮะครับ
แล้วก็มี ฝ่ายค้านพรรคร่วมฝ่ายค้านในช่วง ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็เป็นพรรคการเมืองหน้าใหม่นะครับ ก็เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ฮะ
แล้วก็มีการอ้างว่าฝ่ายตน ฝ่ายพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดอ้างตนว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ฮะครับ
แล้วก็ชี้นิ้วไปยัง พรรคร่วมรัฐบาล ว่าเป็นเผด็จการ
ครับ
ทั้งที่ก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน นะครับ ซึ่งในลักษณะนี้ก็เป็นการสร้างความ ขัดแย้งความแตกแยก มันก็จะบ่มเพาะ ความรู้สึกนึกคิด ของคนที่ เราเรียกว่าเฮไหนเฮนั่นนะครับเชื่อตามๆกัน
ครับ
ซึ่งถ้าไม่เข้าใจบริบทการเมืองไทย ว่าทำไมมันมาถึงจุดนี้อะไรต่างๆแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่มีข้อมูลที่รอบด้าน เขาก็จะเลือกตามกระแส
ครับ
การเลือกตามกระแสนี้มันก็ส่วนใหญ่ของคนรุ่นใหม่ ก็เขาก็จะบอกว่าคนที่มีสิทธิ์
อืม
หน้าใหม่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง New Voter นะฮะ
ฮะ
เขาก็จะเป็นไปตามทิศทางเดียวกันค่อนข้างมากเพราะว่ามันโดนใจนะฮะ
ครับฮะ
เพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่าบรรดาวัยรุ่น ก็เป็นวัยคะนอง แล้วก็ต้องการได้รับการปลดปล่อย
ฮะ อืม
จากพันธนาการต่างๆแล้วก็ประกอบกับในช่วงวัยเด็ก
ครับ
ก็อาจจะเห็นสภาพบ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
มันก็มีทัศนะกันอีกลักษณะหนึ่ง
ครับ
แล้วก็พอยิ่งมาได้รับการ เรียกว่า ใส่ข้อมูล ไม่ให้นะครับใส่เลยทีนี้ ยัดข้อมูลเข้าไปในระดับ เด็กและเยาวชนที่อยู่สถานศึกษาต่างๆรวมถึงเข้าไปมีกิจกรรมตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อันนี้น่ากลัว
ครับ
แล้วโรงเรียนเองครูเองเขาก็ไม่สามารถที่จะไป เขาก็อ้างว่าเอามาเป็นกิจกรรมพิเศษ นู่นนี่นั่นแต่เสร็จแล้วก็มา
ฮะ
ยัดเยียดความคิดทางการเมือง แม้กระทั่งลอยกระทงก็ยังมีกระทงอย่างที่เราเคยเห็นกันนะฮะ กระทำรูปกระทงเป็นรูปการเมืองอะฮะอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พยายามสะท้อนเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย เพราะเด็กเองเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องของ การเมืองอะเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์
อืม
หน้าที่พลเมืองเคยเรียนก็ไม่มีแล้ว
ครับ
ประวัติศาสตร์เขาก็ไม่ได้เรียนอะไรต่างๆเนี่ย แล้วครูก็ปล่อยหรือบางทีครูก็เอาด้วยอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสังคมที่มัน ขาดกลไกขาดระบบ
อืม
ที่จะมาบ่มเพาะจะมาพัฒนา เกี่ยวกับ ให้มี ความรู้เท่าทันในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองความมั่นคงความเสี่ยงความไม่ปลอดภัยในชีวิตพวกนี้มันไม่ค่อยมี
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอมันมีขบวนการอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมา และประกอบกับ สื่อสังคมออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็ เหมือนไฟลามทุ่งนะครับมันแล้ว
ครับ
วัยรุ่นคนรุ่นใหม่เขาก็ รุ่นเดียวกันคอเดียวกัน
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮไหนเฮนั่นนะครับ หรือแม้กระทั่งนักเรียนเลวอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
แล้วสื่อมวลชนก็ไปเล่นด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการกระทำผิดอะไรที่กระทบต่อความมั่นคงต่อความเรียบร้อย ในเรื่องของ
ความสงบ
ความสงบต่างๆ ก็จนกระทั่งมาพูดถึงเรื่องมาตรา112
ครับ
ที่จะล้มล้าง มันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง ก็อย่างที่เราทราบกันเป็นข่าวนะครับฉะนั้นเองถ้าเรามองปัจจัยภายในประเทศเนี่ยนะครับ
ฮะ
เรื่องการเมืองเนี่ยการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วก็การทำสร้างความ ขัดแย้ง
อืม
สร้างความแตกแยก มันก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับมันไม่ได้ลดลง ไม่ว่าจะเป็นพรรค
ครับ
ฝ่ายค้านที่เป็นการนำที่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อน แล้วก็รวมถึงพรรคฝ่ายค้านที่เกิดใหม่จากบัตรใบเดียว นะครับ
อืม ฮะครับ
มันก็เรียกยกกำลังสองนะฮะ
ฮะครับ
แล้วก็มันก็มีกระแสมี สื่อเลือกข้างมีอะไรคือจริงๆสื่อเองเนี่ยก็อย่างว่าแหละครับมันไม่ใช่สื่อแบบสมัยก่อนมันกลายเป็นสื่อแบบธุรกิจมีเจ้าของนะฮะ
ครับ
ก็
ครับ
อย่างที่ทราบกันสถานันดรสี่ มีจรรยาบรรณ มีคุณธรรมจริยธรรมนี่มัน คงไม่มีแล้วล่ะนะครับ
ฮะ
หรืออาจจะมีก็ได้แต่น้อยมาก
มันถูกตั้งคำถามกันเยอะอยู่พอสมควรอาจารย์ในเรื่องนี้เรื่องของบทบาทของสื่อกับการทำหน้าที่ ในการนำเสนอข้อเท็จจริงของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับอาจารย์
ใช่ คุณสุปันเห็นไหมครับที่อเมริกาเนี่ย แม้กระทั่ง ไม่ใช่สื่อกระแสหลักนะครับ Fox News เนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่สมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
อืม
สื่อค่ายนี้นะครับเขาก็ มีการนำเสนอข่าวสาร ที่บิดเบือนที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไปเชียร์ ประธานาธิบดีทรัมป์ แล้วก็ข้อมูลไม่เป็นจริงอะไรต่างๆเป็นตุเป็นตะไป
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็ ลงรายงานข่าวว่า บริษัทธุรกิจที่ทำหน้าที่ เกี่ยวกับการเลือกตั้งทางดิจิทัลทางออนไลน์เนี่ยมีการโกงเลือกตั้ง
อ่า ครับ
แล้วคนก็เชื่อกันหมดทั้งประเทศ
ครับ
แล้วตอนหลัง ไอ้สื่อแห่งเนี้ยที่โดนนะครับ ก็ยื่นฟ้องมาอย่างไอ้ Fox News ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
มัน เขาเรียกร้องถึง 14,000 กว่าล้านดอลลาร์นะฮะ
ครับ
แล้วตอนหลังก็มาตกลงกันที่ 7,000 ล้านดอลลาร์ก็คือ Fox News เขารู้ว่าเขาแพ้แน่
อ่าครับ
เขายอมจ่ายครึ่งหนึ่งดีกว่าแล้วก็เลิกกันไป
อ่าครับ
เนี่ยอเมริกาประชาธิปไตยยักษ์ใหญ่
ครับ
เขาก็เป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องสื่อนะครับแล้วมันก็ยังมีเรื่องอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะฉะนั้นคำว่าประชาธิปไตยนั้นเนี่ย
อ่า
มันแปลงร่างมันแปลงกายไปหมดแล้วครับไปตามกิเลส ตามไอ้ความโลภโกรธหลงของ นายทุน ของพรรคการเมือง ที่จะมาแสวงหาประโยชน์ทั่วโลกมันก็เป็นไปอย่างนี้ทีนี้เรากลับมาประเทศไทยว่า
ครับ อ่า
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจะมีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็ต้องเราก็คงคนทั่วไปก็คงจะมาดูกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ย จะมีเสียงข้างมากหรือไม่
ครับ
แล้วพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีพรรคแกนนำเดิมก็บอกว่าจะแลนสไลด์
อ่า
แล้วก็จะมีพรรคการเมืองใหม่ที่เติบโตขึ้นมา ตอนนี้ก็มีโพลอะไรต่ออะไรก็ชี้ว่า กำลัง เรียกว่า คะแนนพุ่งนะครับ แล้วก็ไปขัดแย้งกับพรรคแกนนำ
คะแนน
<laughs> คล้ายๆว่ามันเบียดกันแล้วก็แซงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มโจมตีกันก็มีละ
อืม
ระหว่างสองพรรคนี้นะครับคือตอนนี้มันกลายเป็นว่า
ครับ
มันเหมือนกับติดดาบประจันบานนะครับเลือดเข้าตาแล้ว
อ่า
มันก็ซัดกันแหลกกันนะครับ
ครับ
แต่พอเลือกตั้งไปแล้วแล้วค่อยดูผล มันก็จูบปากกันได้อยู่ดีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะสูตรไหนจะ4สูตร5สูตรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแล้วประเทศได้อะไร
ครับ อ่า
ประเทศชาติจะได้อะไร
อืม
ก็อย่าลืมนะครับว่าในประเทศเราเนี่ยขณะนี้เนี่ย หนี้สาธารณะ
อืม
สูงมาก
ครับ
หนี้สาธารณะก็หมายถึงว่ารัฐบาลที่เป็นหนี้ต่างประเทศเนี่ยนะครับ มันสูงตอนนี้ขยายไปร้อยละ มันสูงกว่า60%
ครับ
ของ GDP
อ่า
มันก็เกิน10ล้านล้านบาทไปแล้วนะฮะ แล้วกำลังจะขอขยายเพิ่มทีนี้ไอ้เรื่องขอขยายเพิ่มมันก็เป็นเพราะว่าได้มีการกู้มากเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เกิดจากสงครามการค้าระหว่างมหาอำนาจโควิดอะไรต่างๆการท่องเที่ยวก็ไม่มีก็ต้องเอาเงินมาจุนเจือ
ครับ
ช่วยเหลือเกษตรกร คนสูงวัยคนเดือดร้อนสารพัดนะฮะ ไอ้ช่วง 3-4 ปีนี้ก็ถูกโจมตีว่า เป็นการกู้หนี้ยืมสินใช้งบมากมันก็เป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่ามันเฉพาะหน้ามันเป็นเรื่องระยะสั้น
อ่า
ไม่งั้นแล้วคนจะอยู่กินกันยังไงอ่ะใช่ไหมครับ
อ่า ครับผมมองดูว่าถ้า
แต่ในขณะเดียวฮะ
ผมมองดูนะอาจารย์แบบตรงไปตรงมานะไม่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ต้องกู้อะ
ใช่ไหม
แต่จะกู้มาก ก็อยู่ที่เรื่องของการดำเนินการในการจัดการเรื่องของ งบประมาณรายจ่าย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วหนี้มันไม่มีตามมาเมื่อไหร่ตามที่มันมีตามมาจากรัฐบาลอื่นๆก็มี และไม่ใช่ว่ารัฐบาลที่เข้ามานะครับบริหารประเทศแล้วไม่ต้องรับผิดชอบหนี้ที่รัฐบาลเก่าสร้างมันไม่ใช่อะมันต้องรับผิดชอบกันมาบางทีต้องรับผิดชอบถึงสามรัฐบาลที่ผ่านมาด้วย
มันเป็นมรดกหนี้ที่เกิดขึ้นมา จากรัฐบาลสืบเนื่องกับรัฐบาลเก่ารัฐบาลใหม่นะครับ
อ่า ครับ
จะมาปฏิเสธอะไรกันไม่ได้นะครับ ก็ดูตัวอย่างที่ครับไปโครงการจำนำข้าวเนี่ยรัฐบาล ที่ผ่านมาเขาก็ต้องการงบประมาณปีละหลายหมื่นล้านบาทนะครับเพื่อชำระ ยอดหนี้มันก็สูงหลายแสนล้านนะครับ 6-7 แสนล้านบาท ก็ต้องทยอยจ่าย
ครับ
ปีละ อย่างน้อยก็ 3-4 หมื่นล้านบาท
อ่า
ไม่งั้นดอกเบี้ยมันก็บานตะไทยใช่ไหมครับก็ต้องการก็ต้องบริหารงบประมาณ
ครับ
ก็ในขณะเดียวกันนะหนี้ครัวเรือน ของเราก็สูงมันเกิน90%ของ GDP นะฮะตอนนี้หนี้ครัวเรือนเราสูงกว่าหนี้สาธารณะแล้วนะครับ
ครับ อ่า ครับ
เมื่อก่อนนี้หนี้สาธารณะที่ว่ารัฐบาลก่อหนี้เนี่ย กู้จากต่างประเทศกู้จากในประเทศกู้จากแบงก์กู้จากอะไรก็แล้วแต่ออกพันธบัตร
ครับ
ขายพันธบัตรอะไรกู้จากประชาชน
อืม
มันไม่สูงอ่ะนะครับ
ครับ
หมายถึงว่ามันสูงกว่าหนี้ของครัวเรือนของประชาชน
ครับ
แต่ตอนนี้หนี้ครัวเรือนสูงกว่าหนี้ของรัฐบาลแล้วนะ ถ้ารวมสองส่วนนี้มันก็
หนักอ่ะ
ปาไป20 กว่าล้านล้านบาทแล้วนะครับ
อ่า ครับ
มันก็เท่ากับประมาณ7 เท่าของงบประมาณแผ่นดินที่3 ล้านล้านบาท
อ่า
แล้ววันนี้หัวโตอ่วมอรไทยกัน
ครับ
แล้วถ้า รัฐบาล ไม่สามารถที่จะหารายได้เข้ามา และภาระ งบประมาณก็สูงขึ้นมันก็ต้องกู้สูงขึ้น
ครับ
เรายังดีว่าเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวการส่งออกก็ไอ้ส่งออกก็ส่งไปก็ มันก็เป็นต่างชาติมาลงทุนนะครับแต่ก็มันก็มีตัวเลขนะครับก็ดุลบัญชีเดินสะพัดอะไรต่างๆมันก็ไม่ใช่ว่าเรากำไรก็ต่างชาติทุนเขากำไรไป
อ่า ครับ ครับ
ภาคการผลิตที่แท้จริงเราก็ไม่ได้สูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมของคนไทยในประเทศ
ครับ
บริการเกษตรกรอะไรเนี่ยแล้วมันของเราตอนนี้ปัญหาเยอะมากก็คือ คุณภาพ ของประชากรเนี่ย คือเกษตรกรเขาก็ทำแบบเดิม
ครับ
เขาก็ไม่ได้คิดริเริ่มที่จะแก้ปัญหา
อืม
ในการปัญหาที่มีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็การผลิตก็ยังไม่มีมาตรฐานไม่มีคุณภาพ
อ่า
แต่ประเทศอื่นๆเขามีมาตรฐานมีคุณภาพสูงกว่า เราก็ผลผลิตก็ต่ำกว่า ต้นทุนเราก็สูงกว่า
ครับ
ผลผลิตก็ต่ำกว่า มันไม่มีคุณภาพแล้วเราจะไปสู้เขาได้อย่างไร
อ่าครับ
มองไปที่ SME ก็น่าห่วง
อ่าครับ
เราก็ไม่ได้มีการยกระดับในเชิงความคิด
มันมี
ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา
ครับ
ธุรกิจใหม่ๆแล้วก็การใช้เทคโนโลยี แล้วก็ใช้การจัดการที่มีระเบียบแบบแผนมีวินัยเนี่ย อันนี้เราก็ยังมีปัญหาอยู่
อ่าครับ
ฉะนั้นตอนนี้ของประเทศเราเนี่ยมีปัญหาที่ประชากรก็คือไม่ว่าเกษตรกรผู้ใช้แรงงาน
อ่า
SME อะไรต่างๆแล้วข้าราชการ
ครับ
<laughs> อะไรต่างๆก็มีปัญหา ไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะ แถมมีทุจริตคอร์รัปชัน นักการเมืองท้องถิ่นระดับชาติข้าราชการทั้ง ภูมิภาคส่วนกลาง แล้วมันจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรสำหรับประเทศไทยในเมื่อแต่ละภาคส่วนไม่เอาจริงเอาจังกัน
ฮะ
ภาคเอกชนก็ยังไม่สามารถยกระดับได้เต็มที่แล้วก็ยัง
ฮะครับ
เอารัดเอาเปรียบอยู่ยังหลีกเลี่ยงภาษีอยู่ยังโกงภาษีกันอยู่
ครับ ฮะ
ถ้าพวกนี้มันจะจัดการกันได้อย่างไร
ครับ
<laughs> ฟังแล้วก็น่าห่วงนะครับแต่ว่ามันก็ต้องทำ
ฮะ มีอยู่นโยบายหนึ่งนะครับที่หาเสียงออกมาแล้วก็ดูเหมือนจะมีพรรคเดียว ซึ่งผมก็พยายามจะหาข้อมูล โดยส่วนตัวไม่ได้ปฏิเสธนโยบายนี้นะครับอาจารย์แต่ว่าผมมองอนาคตเนี่ยมันจะสร้างปัญหา ที่หนักมากสำหรับสังคมไทยนั่นก็คือ เรื่องของ ไม่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ย ผมนึกภาพออกว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาอะไร เพราะว่าสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือว่า คือตอนนี้ประเทศเรามีอยู่สองระบบก็คือสมัครแล้วก็เกณฑ์ ถ้าสมัครเนี่ยเขาก็สมัครเนี่ยไม่ใช่เขาไม่ได้มีกำหนดนะคือคุณจะสมัครเท่าไหร่ก็ได้ถ้าในส่วนของ
ฮะ
เขาเรียกว่า ใน เขาเรียกว่าในเขตการเกณฑ์เนี่ยนะครับผมขออนุญาตใช้แบบนี้แล้วกัน ว่าสมมติว่าเขาต้องการกำลังพลเท่าไหร่ปีนี้เนี่ยแต่ละกองทัพเนี่ยเขาก็จะกระจายยอดไปไงใช่ไหมอาจารย์ คราวนี้เนี่ยถ้าผู้สมัครเต็มเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องมีการเกณฑ์นะอาจารย์ ไม่ใช่ว่าเขาแบ่งสัดส่วนเอาสมัครเท่านี้แล้วเกณฑ์เท่านี้ไม่ใช่นะผมที่ผมเคยเจอผมเองเจอกับตัวเองคือ ทหารสมัครเต็ม นะก็ คือ
คือไอ้นโยบายนี้ไม่ต้องเอามาใช้หาเสียงเพื่อ
ไม่ต้อง
สร้างไอ้เรียกว่าสร้างกระแสแล้วก็โดนใจวัยรุ่นนะครับวัยโจอะไรเนี่ย ผู้ที่ไม่อยากเป็นไม่ได้เกณฑ์ทหารก็เรียนรด.ได้ถูกไหมครับ เรียนรด.3 ปี
ที่จะตาม
ก็เป็นกองหนุนไป
เราจะบอกว่าเรามีทหารไปรบกับใครผมคิดว่าเป็นการตั้งคำถามแบบกำปั้นทุบดินไปหน่อยเพราะว่าเราก็เห็นว่ามันก็รบกันอยู่ในปัจจุบันนี้ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็นี้ถ้าเราไม่มีทหารหรือกำลังพล ที่เพียงพอเราจะทำยังไง หรือเราต้องสร้างแรงจูงใจแบบในการที่จะรับทหาร
คือพวกนี้ใช้วาทกรรมนะครับแล้วก็สร้างไอ้ความ โกรธแค้นสร้างความเครียดแค้นอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ตามไอ้เรียกว่าวิธีการ ในการปลุกระดมอ่ะ
ครับ
มันทำทุกเรื่องทีนี้พูดถึงเกณฑ์ทหารผมก็คิดว่าอยากจะพูดอย่างนี้ว่า ต่อไปนี้เนี่ยการเกณฑ์ทหารมันจะน้อยลงนะครับเพราะว่าอะไร ถ้าเรารู้ความจริงว่าถ้าไม่อยาก ถูกเกณฑ์ทหารเนี่ยอันนี้มันก็มีมาตั้งแต่อดีตแล้วใช่ไหมครับที่ว่าเวลาเรียนเนี่ย ถ้าเรียนระดับมัธยมตอนปลาย ก็ได้เรียนรด.ปี1ปี2แล้วถ้าได้ไปเรียนในระดับ อาชีวศึกษาหรือว่าอุดมศึกษาก็เรียนต่ออีก1ปี3ปีก็ไม่ต้องเกณฑ์ ใครเรียนจบ5ปีก็ได้ติดว่าที่ร้อยตรีไปได้ยศด้วยซ้ำไป แล้วขณะนี้เนี่ยหลักเกณฑ์ของการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับผู้ที่เป็นทหารการสมัครมีมากขึ้นนะครับคุณสุปันถ้าติดตามตัวเลขกัน เพราะว่าระเบียบกติกา ค่าตอบแทนสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับมันมีมากขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้ลูกหลานของชาวบ้านเองเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็อยากให้ลูกหลานได้รับการฝึกฝนระเบียบวินัยความเข้มแข็ง มีความรับผิดชอบ แล้วก็ ไปฝึกฝนในเรื่องของการเป็นทหารแล้วก็มีการฝึกอาชีพมีค่าตอบแทนมีการดูแลอะไรต่างๆนะครับส่วนนี้ที่จะมากล่าวอ้างในจุดเช่นว่า
ครับ
เอาทหารไปรับใช้อะไรเนี่ย ในอดีตมันก็มีแต่ปัจจุบันผมว่ามันคงเหลือน้อยเต็มทีแล้วล่ะเพราะว่าโซเชียลมีเดียมันมีเยอะแยะใครจะไปกล้าทำละผมว่าปัจจุบันโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ
อ่า ครับ ครับ
ไอ้บรรดาขี้โกงไอ้บรรดานักหลอกลวงบรรดานักต้มตุ๋นบรรดาที่
ครับ
ชอบปฏิเสธดีนักเนี่ยพอเจอภาพก็มาค่อยมาขอโทษขอโพยกัน นั่นเองเนี่ยพวกเราต้องเป็นเนี่ยต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ถ้าเราต้องการยกระดับพัฒนาสังคมนะครับแล้วเราอยากจะฉีกหน้ากากกระชาก
ครับ
จอมปลอมทั้งหลายออกมาตีแผ่ให้สังคมรับรู้อันนี้คือถ้าเราช่วยกันมันก็ยกระดับบ้านเมืองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการพ่อค้าใครก็แล้วแต่ ในประเทศอะไรฮะ
ครับ
มือถือสากปากถือศีล อะไร
อ่า
ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นการเลือกตั้งเราก็พูดถึงนะวันที่7เนี่ยวันศุกร์
อ่า ครับ
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ 14ก็จะเลือกตั้งวันจริงนั่นนะครับ
อ่า ครับ
พิจารณากันให้ดีนะครับมองยาวๆอย่ามองระยะสั้นๆเพราะว่ามันมีผลนะครับว่าถ้าพรรค
ครับผมฮะครับ
ร่วมฝ่ายค้านมีเสียงข้างมากได้จัดตั้งรัฐบาลก็เป็นความชอบธรรม มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปจากพรรคร่วมรัฐบาล ที่รวบรวมมีเสียงข้างมากแล้วก็มีความชอบธรรมที่จะตั้งรัฐบาลแต่มันจะ
ครับ
ไปได้ไกลแค่ไหนไปได้ ครบสมัยไป กี่ปีอะไรนั้นมันก็ต้องไปตายเอาดาบหน้ากันทั้งหมดนะครับ
ครับผมครับ
เป็นเพียงแต่ประชาชนอย่าไปตกเป็นเหยื่อให้กับพรรคการเมืองหรือนักการเมืองทำให้ประเทศชาติปั่นป่วนแล้วเศรษฐกิจเราก็ที่กำลังงอหัวขึ้นมามันก็ฟุบลงไปถูกกระทืบซ้ำลงไปอีก
ครับ
เราก็เป็นคนป่วยของเอเชียตลอดกาล ประเทศอื่นเขาก็วิ่งไปถึงไหนแล้วเรายังงนเงียนงนเงียนลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มแผล
อืม
<laughs> ยังไงไหวคุณสุพันธ์นะฮะอันนี้ต้องฝากพวกเรากันนะ
ครับผมครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับที่มาร่วมพูดคุยขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่เดลินิวส์ออนไลน์นะครับวันนี้ท่านคุยในหัวข้อนะครับหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับของบ้านเมืองเอาละครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus